สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้อบ่าวแดกแดกจังเดียวเด้อพี่น้องอีปูไตก็ม่วงม่วงเงี้ยไปเลยครับ ท้องแดกจังเดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำหุ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินโดนนะตำหุ่งกับต้มหอยกับอีปูสดเด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้โอ้ยอีปูกระไตแง้มแง้มอยู่พี่น้อง ผู้กินผู้มักกินก็ตำหุ่งเด้อพี่น้องมามามา เห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็นอยู่เนาะ จัดการก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ
Oh no!
ตัวนี้ โอ้เกิดอยากจะตายเด้ออย่าว่ากันเด้อ อืม จัดการของพี่น้อง นี่พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อกินอีปู วิถีอีสานพี่น้อง ไปนี่แหล้วเนาะ วิถีอีสานอีปู เห็นพ่อพี่น้องไว้นี่ก่อนเนาะ เตรียมมันก็ตำตำตำ กินอีปูสดเด้อพี่น้องเด้อตำมุ้งตำเอง อืม แซ่บพี่น้องมา อืม กินอีปูกันพี่น้องเด้อบ่ได้กินโดนแล้ว อืม กินกลมพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ครับพี่น้องกินเฮียมื้อนี้ เอา โอ้อยู่นี่พี่น้อง ใส่เปียกหอย ถังขยะ กับหอยหน้าเลยพี่น้องเด้อ อืม ของหอยลงเอ็นอีปูลงตรงพี่น้อง อีปูลงตรงลงไส้แล้วเด้อ ตำหุ่งกระแซ่บเสียบพี่น้องเพชรถึงใจ อืม หอย ขอบ่ายถึงข้าวเที่ยง ตำหุ่งพี่น้อง ก็อีปู อีปูลงรีลงไส้แล้ว อืมอืม เปิดพี่น้อง หอยหน้า อืมเขากันพี่น้อง เดี๋ยวจะไหว้ท้องกินเขาห้องท้องกัน ตำหุ่ง อืม บอกหอยนาพี่น้องเพิ่นว่า บ่แม่นบอกหอยเชอรี่เด้อ อีปูพี่น้อง ตำมุมมุมตำเผ็ดเติบเด้อพี่น้องในมื้อนี้ อืม หอยนาพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใด อืมหยังเป็นจังซี่ อืม บ่ได้กินโดนนะพี่น้องตำหุ่งกับอัน อีปูสดกับน้องไอ้ อืม อืม เหี่ยปากเหี่ยคำเนาะพี่น้องอืม เพิ่นเฮ็ดถนนพี่น้อง ถนนคู่สาวัด เสียงดังนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมันก็แล้วล่ะ ที่แรกผมว่าจะมาตำใส่บักขามที่ปู บ่ได้ตำใส่หรอกพี่น้องเอ้ย ปูน้อยปูลง ตำหุ่งอย่างต้มน้ำใหม่ก็แซ่บเด้อพี่น้องผมก็มักอยู่ คือสวยจริงๆได้กินกับตำหุ่งพี่น้อง แดดร้อนๆเอาเอา ตำหุ่ง ใส่ประกอบ เผ็ดแล้วพี่น้องเริ่มเผ็ดแล้ว โอ้ยมันจิ้มจังซี่มันบ่สะใจพี่น้องสดซอสสดเอาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะจิ้มจิ้มจิ้มไว้แล้วก็สดเอาเลยเนาะ โอ้สำหรับคลิปนี้มักก็กดแชร์ให้ได้พี่น้องเด้อ ถ้าใช่ก็กดแชร์นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พากิน ตำหุ่งอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตำหุ่ง ก็กับจิ้มหอยแล้วก็อีปูสดครับสดเลยครับนี่ บ่ได้กินโดนแล้วครับ อีปูสดนี่ โอ้ยมันมันหลายปีแล้วบ่พี่น้อง กินข้างละสุดกับว่ามัน ว่ามันสิบปีแล้ววะพี่น้องเอ้ยว่าคนแม่นกระได แซ่บคือเก่า อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะปอกแล้วก็จะแกะกินสดเอาสดเอาได้พี่น้องเด้อเมื่อกี้มันแกะกินทีละหัวทีละหัวมัน มันบ่นั่นไหมพี่น้อง ไตงอมงอมงอมออกเลยพี่น้อง โอ้มากพี่น้องบัดนี้มา คนเอาสิได้บัดนี้เนาะ ไตงอมงอมมากสิพี่น้อง นี่นะ ว่าแต่ว่ามันหนีบมือเลยพี่น้องเด้อ พอดีกล้ามมันออกพี่น้องมันหนีบมือตัว มาบัดนี้ลุยตัวพี่น้อง ลุยตัวพี่น้องมา อืม อืมอยากออกไปออกไปเลย ตัวน้อยมันอยากออกกับปล่อยไปเลยเป็นน้องบัดนี้เนาะ พอแล้ว เที่ยง อืม ปูบวกไม้ไปเลยพี่น้องบัดนี้ เห็นไหมพี่น้องเอ้า อืม ปูบวกหอยเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่อืม อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม อือหือ ห่วย ตายากเลยพี่น้อง ครับได้น้อยพี่น้องเนาะ มันโดดนะแม่คลิปไหมครับ ตำหุ่งกระแทบแซ่บพี่น้อง เผ็ดพอดีพอดี สมลำลำใส่บกกอก ผมต้มใส่บกกอกน้ำนี่พี่น้อง เอ้ยผมตำใส่บกกอกน้ำ พอพี่น้องเนาะพ่อเนาะคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ มันกินบุดวนแล้ว รีบเปิดสินาย โอ้ยเผ็ดบัดนี้ อืม เผ็ดพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อจะมีเนาะพี่น้องเนาะเผ็ด กินไปกินมาเผ็ดไหมพี่น้อง ตำหูไก่บกกอกต้มหอยอีปูสด ทำนี่แหละมื้อนี้พี่น้องปูกับพ่อทำนี่แหละพี่น้อง กินให้เบิ่ง เพื่อระลึกคิดถึงใจสมัยก่อน แต่พอแต่แม่พากิวพากินนะพี่น้องเด้ออย่าด่ามาได้อพี่น้องอีปูสดกินได้เด้อพี่น้อง <coughs> พูดเผ็ด บ่เบิดพี่น้อง ตำหุ่งเผ็ดเผ็ดหลายครับกินไปกินมาเผ็ดไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันจะมักคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้ออันจะใช่ก็กดแชร์ให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อโอ้เผ็ดพี่น้อง บรรยากาศก็ ออกแล้วล่ะฝนฟ้าอากาศครับเขาก็สิได้เกี่ยวได้นั่นแหละครับอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับพี่น้องสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศมันอากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ